หลวงพ่อรักษ์อนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินทางมาถึงวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับนะจะขอบารมีของ หลวงพ่อปานหลวงปู่ปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจัดสร้างพระ เนื้อดินเผาพิมพ์ทรง สัตว์มงคลรุ่นตำนานอโยธยานะพอท่านมาถึงมีวันนี้นะครับนะมีลมค่อนข้างแรงนะเหมือนนะฝนกำลังจะตกแต่ยังไม่ตกนะครับ เดี๋ยวพิธีจะเริ่มขึ้นนะครับ ท่านเตรียมกระดานชนวนนะครับก็เขียนอักขระยันต์ด้วยนะครับ รุ่นนี้ ลูกศิษย์ลูกหาสนใจอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะพอมาบวงสรวงที่วัดบางนมโคแห่งนี้นะฮะก็ ยิ่งได้รับความสนใจจากนักสะสม
เอมะอิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะมาตาปิตุคุณังอหังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะคุรุอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ คุรุอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันทามิ นะกาโลกกุสันโธโวกาโลโกนาคมโนปุกาโลกสโปพุทโธทากาโลโคตโมพุทโธยะกาโลอริยะเมตโยปัญจพุทธานามามิหัง อหังวันทามิอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปูชนาทายะปรมสารีริกะธาตุงไมหังทีคลัตตังอิตายะพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเพื่อบูชาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลนานเทอญ
ครับตอนนี้หลวงพ่อรักษ์นะครับได้พรมน้ำมนต์ ที่กระดานชนวนนะครับ แล้วก็ผง นะที่ใส่ผงเกราะเพชร ผงผ้า ปัจเจกโพนะครับ นะหลวงพ่อรักษ์นะครับก็ จะพรมน้ำมนต์ที่ เครื่องบวงสรวงนะครับ หลวงพ่อรักษ์อนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ท่านมาขอบารมีที่รูปเหมือนของหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับอันนี้คือตำรา นะท่านได้ให้อัญเชิญตำรามานะครับ
ลูกขอตั้งจิตอธิษฐานวันนี้ถึงหลวงพ่อปานวัดบางนมโคบัดนี้ลูกจะนำตำรับตำราเวทมนต์คาถาทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งพระคาถาพยัญชนะเกราะเพชรซึ่งหลวงพ่อพระครูประสิทธิ์ประสาทสร้างไว้จนมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์โด่งดังมาให้หลวงพ่อประสิทธิ์ประสาทให้ลูกขอบารมีหลวงพ่อได้โปรดเมตตาอนุญาตให้ลูกคนนี้ได้เล่าเรียนคาถายันต์เกราะเพชรและคาถาสัมพันธ์ คาถาอาคมต่างๆที่อยู่ในตำรานี้ให้ลุล่วงเพื่อใช้ประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติและศาสนาสืบทอดตำรับตำราครูบาอาจารย์ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมขอสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิดขอบารมีหลวงพ่อได้โปรดเมตตาประสิทธิ์ประสาทคาถานี้ลูกขอกราบหลวงพ่อเป็นครูบาอาจารย์ วันทามิหันเตสัพพังอปราทังขมะทะเมพันเตมะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิขอบารมีหลวงพ่อปานโสมนโทรับลูกเป็นลูกศิษย์สักคนหนึ่งด้วยเถิด
หลวงพ่อรักษ์อนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านได้เขียน นะเป็นเรื่องที่ยากนะครับในเรื่องของการโยงนะครับ นะโดยที่นะไม่ซ้ำแล้วก็ไม่ยกนะฮะ ครับตอนนี้ ครบแล้วนะครับ โยงเป็นตารางยันเกาะเพชรนะครับนะ
โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิทัชชาทัตตทัสสะทิหังตันโตโนทิภาโนพุทธังวโรโภคระพุทธโสมานะจติทาโทคะสังสัมมิสเตนะพระพุทธันโทธัมมะคะหิวะโตโนอะมะมะวาอะวิโสวิสาริติ
ครับนะ ลบนะครับ นี่จะเป็นผงลบนะ
มาได้ครับมาทางนี้เลยครับ
หลวงพ่อรักษ์อนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนานะครับหลังจากที่ท่านเขียนอักขระยันต์ลงบนกระดานชนวนเป็นอักขระยันต์ เกราะเพชรนะตำนานของหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโคนะครับด้านหน้ารูปเหมือนของหลวงพ่อปานที่ มณฑลพิธีมณฑปหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับขอบารมีจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นตำนานอโยธยาตอนนี้ก็พรมน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับนะมีทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ครับตอนนี้นะครับนะลูกศิษย์ลูกหา ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับนะหลวงพ่อรักษ์อนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาขอบารมีหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา